สวัสดีครับวันนี้ CyclingStory นะครับปั่นหาเรื่องนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการดูแลรักษาโซ่ที่ถูกต้องเลยครับ คลิปที่แล้วนะครับผมเคยพูดเกี่ยวกับการเช็คโซ่นะครับว่าโซ่ยานหรือไม่นะครับ วันนี้เราไปดูครับว่าวิธีการดูแลรักษาโซ่ที่ถูกต้องเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ ครับต้องบอกว่าโซ่นะครับเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่จะทำให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางที่เรากำหนดไว้นะครับ หรือว่าเส้นชัยนะครับเวลาเราปั่นจักรยานแข่งขันนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาโซ่ไม่ดีนะครับ ระหว่างทางแข่งขัน หรือว่าระหว่างทางที่เราปั่นนะครับ อาจจะทำให้เราไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับ ครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับที่ปั่นจักรยานนะครับ คงมีวิธีการดูแลรักษาโซ่แบบฉบับของตัวเองนะครับ แต่สำหรับคนใหม่นะครับที่ปั่นจักรยานใหม่ๆ ไม่ทราบว่าวิธีการดูแลรักษาโซ่เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันได้เลยครับ ครับเรามาดูข้อแรกกันเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ เวลาปั่นจักรยานนะครับ แล้วเกิดเสียงดังที่โซ่กับเฟืองจักรยานไม่ว่าจะเป็นเฟืองหน้าหรือเฟืองหลังนะครับ เวลาที่เราปั่นจักรยาน ทุกคนก็จะรีบหาน้ำมันมาหยอดเพื่อให้เสียงเหล่านี้มันหายไปนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าถ้าเราหยอดสารเหล่านี้นะครับ น้ำมันหยอดโซ่หรือพวกนี้นะครับ เยอะเกินไปหรือว่าในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ มันจะทำให้นะครับ สารเหล่านี้ครับมันดูดซึมสิ่งสกปรกเข้ามาในข้อต่อโซ่นั่นเองนะครับทำให้ระบบการขับเคลื่อนของเรานะครับ ไม่ได้ smooth หรือราบเรียบนั่นเองนะครับ สิ่งสกปรกที่ผมพูดถึงครับก็คือพวกฝุ่นต่างๆนะครับ หรือว่าโคลนนั่นเองนะครับเพราะอย่าลืมว่าพวกโคลนพวกฝุ่นนะครับ สารเหล่านี้มันจะดูดได้ดีเลยนะครับ ครับวิธีแก้ไขนะครับก็คือให้หยอดน้ำมันในปริมาณที่น้อยนะครับ ไม่มากเกินไปเลยครับ เวลาหยอดนะครับ ให้หยอดอยู่ตรงที่ข้อต่อโซ่นะครับ ถ้ามันเยิ้มเกินไปทั้งโซ่นะครับ มันเยิ้มเกินไป ให้หาผ้าแห้งครับมาเช็ดโซ่นะครับ เพื่อให้มันซึมเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ครับเรามาดูข้อที่สองกันเลยนะครับเวลาเราปั่นจักรยานนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็จะปั่นจักรยานด้วยความเร็วนะครับเช่น ยี่สิบห้า กิโลเมตรถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับออกไปทริป ห้าสิบ โล หกสิบ โล หรือ หนึ่งร้อย โลนะครับเวลาปั่นจักรยานนะครับเวลากลับมานะครับให้เราทำความสะอาดโซ่โดยการใช้ผ้านะครับ เช็ดไปที่โซ่นะครับอย่าลืมว่าเวลาเราปั่นจักรยานมากๆนะครับน้ำมันที่เราเคยหยอดไว้นะครับมันจะซึมออกมาจากโซ่นะครับบางทีก็ติดเฟรมนะครับ น้ำมันที่ซึมออกมานะครับมันส่งผลไม่ดีเลยครับมันจะดูดสิ่งพวกดินพวกฝุ่นต่างๆครับเข้ามาในโซ่ต่อไปถ้าเราไม่ดูแลอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าจะเป็นก้อนนะครับขี้ผงดินดำๆครับติดที่โซ่นั่นเองครับหรือง่ายๆครับไปดูจักรยานแม่บ้านนะครับที่เราไม่เคยดูแลนะครับของคุณพ่อคุณแม่เราหรือจักรยานซื้อกับข้าวเรานะครับ จะเห็นว่าเป็นดินผงดำๆนะครับติดอยู่ตรงที่โซ่เลยนะครับ ครับเรามาดูข้อที่สามกันเลยนะครับก็คือการล้างโซ่นั่นเองนะครับบางคนนะครับ ล้างโซ่โดยวิธีการฉีดนะครับใช้ท่อน้ำฉีดอย่างในรูปนี้นะครับแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับมันจะทำให้โซ่ไม่สะอาดนะครับวิธีการล้างโซ่นะครับก็คือถอดโซ่ออกมานะครับล้างโดยน้ำมันเบนซินก็ได้นะครับหาซื้อง่ายๆนะครับหรือน้ำยาล้างโซ่ต่างๆก็ได้นะครับล้างให้คราบพวกนี้ออกมานะครับมันจะทำให้โซ่สะอาดมากกว่านะครับเราใช้แปรงสีฟันเก่าๆนะครับขัดถูขัดถูบริเวณข้อต่อโซ่ให้สะอาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ครับเรามาดูข้อที่สี่กันเลยนะครับอย่างที่เห็นในรูปนะครับถ้าเราไม่ดูแลรักษาโซ่นะครับจะเห็นว่าโซ่เกิดสนิมนะครับต่อให้เราถอดไปล้างครับใส่น้ำมันนะครับข้อต่อโซ่นะครับก็ไม่งอตามที่เราต้องการนะครับการเข้าเกียร์ก็จะติดขัดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไม่ดูแลรักษาโซ่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับรู้ไหมครับว่าโซ่นะครับควรเปลี่ยนทุกๆ สี่พัน กิโลเมตรถึง ห้าพัน กิโลเมตรเลยนะครับบางคนครับระยะทางไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน กิโลเมตรนะครับให้เปลี่ยนเลยนะครับ ครับเรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยนะครับก็คือข้อที่ห้านะครับเวลาเราปั่นจักรยานนะครับตากฝนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็เคยปั่นจักรยานตากฝนกันนะครับเวลาเรากลับมาที่พักนะครับให้เราหาผ้าคีริ้วนะครับหรือเศษผ้านะครับเช็ดที่โซ่นะครับให้น้ำที่ติดโซ่นะครับออกให้หมดเลยนะครับสมมุติว่าถ้าเราไม่เช็ดนะครับจะเกิดอะไรขึ้นครับสารที่เคลือบโซ่นะครับมันก็จะไหลออกมากับน้ำครับทำให้โซ่เกิดสนิมนั่นเองนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ รู้แล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการดูแลโซ่ที่ถูกต้องมีอะไรบ้างนะครับ ผมให้ข้อมูลไปเรียบร้อยนะครับ หวังว่าข้อมูลชุดนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆหลายๆคนที่กำลังดูแลรักษาโซ่อยู่นะครับ ครับ ข้อมูลนะครับ ชุดนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ เว็บไซต์นะครับ bicycling dot com นะครับที่ให้ข้อมูลผมมานะครับ ครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ มีคอมเมนต์นะครับ มีข้อเสริมอะไรนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ CyclingStory ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ